อันหนึ่งพระพุทธเจ้าทั้งหลายเนี่ยเสด็จจาริกด้วยเหตุสี่ประการอันหนึ่ง เสด็จจาริกเพื่อความสุขของสรีระโดยการยืดพักแข้งขาเนี่ยนะท่านอยู่กับที่แล้วนั่งอย่างเดียวเนี่ยนะจะเป็นยังไง ก็การเดินทางนี่ก็ช่วยทำให้เกิดการผ่อนคลายเนี่ยนะเพราะการอยู่กับที่การไม่ไปไหนแล้วก็หมกมุ่นเนี่ยมันก็จะอะไรสุขภาพก็ไม่ค่อยดีใช่ไหมไม่ค่อยได้ออกกำลังขาอย่างคนที่ไม่ได้เดินมาเลยหลายๆวันติดกันเนี่ยขาไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงเลยนะยังไม่มีแรงเลยอย่างที่เขาบอกว่าคนที่นั่งอยู่ในเรือหลายๆวันเนี่ยนะสักสามวันห้าวันเนี่ยก็ไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงแล้วมันก็ต้องฝึกเดินเพราะฉะนั้นพระภิกษุบางรูปที่ไม่ค่อยได้เดินเนี่ยนะท่านก็จะได้เดินจาริกรอนแรมไปเนี่ยนะก็จะทำให้สุขภาพได้ยืดแข้งยืดขาสุขภาพก็แข็งแรงหรือบางทีที่พระองค์เสด็จจาริกไปก็เพื่อคอยการเกิดอัตถุปติคือเหตุให้พระองค์แสดงธรรมเพราะเมื่อพระองค์เสด็จไปพอเจออะไรเจอท่อนไม้ลอยน้ำพระองค์ก็แสดงธรรมเพราะอะไรเพราะปรารภท่อนไม้ลอยน้ำบางทีไปเนี่ยไปเห็นกองไฟใหญ่ที่กำลังลุกท่วมพระองค์ก็แสดงธรรมปรารภกองไฟบางทีไปเจอเหวพระองค์ก็แสดงธรรมโดยปรารภเหวระหว่างทางเจอพยับแดดพระองค์ก็แสดงธรรมปรารภพยับแดดเจอต้นไม้ใบหญ้าอะไรพระองค์ก็ปรารภสิ่งเหล่านั้นก็แสดงธรรมเนี่ยนะแสดงธรรมประกาศอริยสัจธรรมเพราะบางคนเนี่ยจะต้องอาศัยเหตุการณ์และสถานที่เกื้อกูลต่อการบรรลุธรรม บางทีพระองค์ก็เสด็จไปเพื่อทรงบัญญัติสิกขาบทสำหรับภิกษุทั้งหลายเมื่อเสด็จไปณสถานที่ตรงนั้นจะมีบางคนที่ทำผิดทำพลาดพระองค์ก็ปรารภเหตุการณ์เรื่องราวเหล่านั้นบัญญัติพระวินัยทั้งหลายเนี่ยนะบัญญัติเป็นปาติโมกขสังวรบัญญัติปาราชิกบ้างสังฆาทิเศษบ้างเป็นต้นเนี่ยนะ หรือเสด็จไปเพื่อประโยชน์โปรดสัตว์ที่ควรตรัสรู้ให้เขาได้รับการตรัสรู้เพราะอินทรีย์ของเขานี้แก่กล้าแล้วการจาริกครั้งที่หนึ่งเพื่อปลูกฝังการเจริญศรัทธาวิริยะสติสมาธิและปัญญาพันถือว่าศรัทธาเป็นต้นเขายังอ่อนอยู่เมื่อศรัทธาเขายังอ่อนพระองค์เสด็จไปตอนแรกก็แสดงธรรมให้เขาเนี่ยเจริญศรัทธาผ่านไปหนึ่งปีบ้างสองปีบ้างศรัทธาของเขาก็แก่กล้าขึ้นเมื่อศรัทธาแก่กล้าขึ้นพระองค์ก็แสดงธรรมต่อเขาก็ได้ตรัสรู้คุณธรรมแล้วไปรอบหลังอีกรอบสองรอบสามรอบสี่รอบห้าในที่สุดเขาก็ได้บรรลุมรรคผลนี่เรียกว่าเสด็จไปเพื่อการตรัสรู้ของผู้ที่มีอินทรีย์แก่กล้าแล้วเนี่ยนะซึ่งเขาจะตรัสรู้ได้เพราะอยู่ในพุทธวิสัยทีนี้ถ้ามีกลุ่มประชาชนที่ตรัสรู้จำนวนมากพระองค์จะเสด็จรีบร้อนไม่ได้เนี่ยนะก็ค่อยๆรอนแรมไปพราหมู่พระภิกษุสงฆ์เที่ยวจาริกไปในคามนิคมชนบทราชธานีเพื่อสงเคราะห์ชาวโลกพร้อมทั้งเทวโลกอันนี้เป็นเหตุที่ทำให้พระพุทธเจ้าเสด็จจาริกนี้เป็นเหตุให้จาริก